แล้วมาดูแนวทางหวยหุ้นของวันอังคารนะครับเหมือนเดิมนะคลิปนี้ผมจะลงให้ทั้งห้าชุดเลยนะครับนิเค สองตัวบนจีนสองตัวบนฮั่งเส็งสองตัวบนนะครับแล้วก็สองตัวล่างของ ไต้หวันเกาหลีกับหุ้นรอบบ่ายทั้งสามชุดนะครับ เริ่มที่นิเคอินะครับนิเคอิวันอังคารสองตัวบนนะครับ เลขชุดที่หกเลขแปดหนึ่งนะครับคำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือกดตั้งแต่ ห้า ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับไล่ไปถึงแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองไล่ไปเก้าศูนย์ศูนย์จนถึง ศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าท่านจะกดครบเลยหรือว่าจะเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าตัดแล้วอย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ แล้วก็มันมีสองรอบนะครับเช้าถูกเคยหยุดเช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ นิเคอินะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของจีนนะครับ จีนเช้าบ่ายสองตัวบนเหมือนกันนะครับเลขชุดที่หกคือเลขเก้าเก้าสามนะครับ รูดที่ลงยี่สิบสี่ตัวคือกดตั้งแต่หกเจ็ดเอ่อ หกเก้าเจ็ดศูนย์ครับไล่ไปเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ไล่ไปเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จนไปถึงหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับจีนนะครับ สอง สองตัวบนนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของฮั่งเส็งนะครับ เหมือนกันนะฮะฮั่งเส็งของ วันอังคารเหมือนกันนะครับสองตัวบนเลขชุดที่หก คือเลขหกสองนะครับ รูดที่ลงยี่สิบสี่ตัวคือกดตั้งแต่สามแปดสามเก้า ไล่ไปหกหนึ่งหกสองหกสามไล่ไปแปดห้าแปดหกนะครับ ฮั่งเส็งนะครับหกสองนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ เป็นของสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างนะครับเป็นเลขเก้าห้านะครับ ก็คือกดตั้งแต่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองไล่ไปเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกไล่ไปเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งจนไปถึงหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ นะครับเลขเก้าห้านะครับ ชุดปิดท้ายจะเป็นของหุ้นรอบบ่ายนะครับ วันอังคารเหมือนกันนะจะเป็นของสองตัวล่างของสามรอบนะครับมีเคบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายนะครับ วันอังคารเป็นเลขหกหนึ่งนะครับ ก็รู้ตั้งแต่สามเจ็ด สามแปดไล่ไปถึงหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองไล่ไปแปดสี่ แปดห้านะครับ นะครับเลขหกหนึ่งนะครับของสามรอบนะครับ นิเคบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ